สำหรับวันนี้พบกับคุณครูวรรณิสาสมทรัพย์ หรือว่าครูอำนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การรวบรวม ประมวลผล และนำเสนอข้อมูล ตัวชี้วัด รวบรวม ประมวลผล และนำเสนอข้อมูล โดยใช้ซอฟต์แวร์ตามวัตถุประสงค์ ก่อนที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในส่วนของการรวบรวมข้อมูล คุณครูขอทบทวนในส่วนของความหมายของข้อมูลก่อนนะคะสำหรับข้อมูลก็คือข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ เป็นต้น โดยปกติมนุษย์สามารถรับรู้โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ได้แก่ 1. การมองเห็น 2. การได้ยินเสียง 3. การได้กลิ่น 4. การสัมผัส 5. การรับรู้รสชาติ การแบ่งประเภทของข้อมูล สามารถแบ่งได้ 2 ประเภท 1. จำแนกข้อมูลตามแหล่งที่มาของข้อมูล จะแบ่งข้อมูลได้ 2 ประเภท คือ 1.1 ข้อมูลปฐมภูมิ คือการเก็บรวบรวมขึ้นใหม่จากแหล่งกำเนิดของข้อมูลโดยตรง มีความน่าเชื่อถือได้ถูกต้องและเป็นจริง เช่น การสอบถาม การสัมภาษณ์ การสังเกต การทดลอง 1.2 ข้อมูลทุติยภูมิ คัดลอกจากแหล่งข้อมูลที่มีผู้อื่นหรือหน่วยงานอื่นได้เก็บรวบรวมเอาไว้ อาจจะมีข้อเท็จจริงคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงได้ เช่น รายงานการวิจัย บันทึกการนิเทศ เป็นต้น 2. จำแนกข้อมูลตามลักษณะข้อมูล จะแบ่งข้อมูลได้ 2 ประเภท คือ 2.1 ข้อมูลเชิงปริมาณ จะแสดงเป็นปริมาณหรือตัวเลข เช่น คะแนน จำนวนนักศึกษา น้ำหนัก ระยะทาง 2.2 ข้อมูลเชิงคุณภาพ จะแสดงในลักษณะข้อความที่จัดกลุ่ม บ่งบอกตามคุณลักษณะของตัวแปร เช่น อาชีพ ศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม การแต่งกาย เป็นต้น ลักษณะของข้อมูลที่ดีจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ข้อนะคะ 1 คือ สอดคล้องกับปัญหาที่วิจัย 2. ข้อมูลมีความถูกต้อง 3. ข้อมูลมีความทันสมัย ซึ่งจะเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่ใช่เป็นข้อมูลที่มีการย้อนหลังหลายปีผ่านมาแล้ว 4. ข้อมูลมีความครบถ้วนสมบูรณ์ มีความหมายชัดเจน มีความหมายครอบคลุม และถูกต้อง ต่อไปเราจะเรียนรู้ในส่วนของขั้นตอนการรวบรวมข้อมูล ก่อนที่จะเรียนรู้ในส่วนของขั้นตอนในการรวบรวมข้อมูล เรามาดูความหมายของการรวบรวมข้อมูลกันก่อนนะคะสำหรับการรวบรวมข้อมูลก็คือ การนำข้อมูลจากหลายแหล่งข้อมูลมารวมกัน ซึ่งเราจะรวมกันไว้ในรูปแบบที่เหมาะสมด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งจะมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เลือกหัวข้อที่ต้องการรวบรวมข้อมูล เพื่อกำหนดเป้าหมายของการรวบรวมข้อมูล 2. เลือกแหล่งข้อมูลที่ต้องการรวบรวมข้อมูล 3. เลือกวิธีการในการรวบรวมข้อมูล วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล วิธีที่ 1 การสัมภาษณ์ สำหรับวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลในการสัมภาษณ์ ข้อดีคือ ใช้ได้ดีกับกลุ่มตัวอย่างทุกประเภท ซักถามผู้สัมภาษณ์เพิ่มเติมได้ ได้ข้อมูลที่ตรงตามความต้องการ ซักถามประเด็นที่ลึกหรือซับซ้อนได้ เราสามารถตรวจสอบความถูกต้องในการตีความ และสังเกตปฏิกิริยาว่าให้ข้อมูลอย่างเป็นจริงหรือไม่ ข้อจำกัด ในการสัมภาษณ์จะมีการใช้เวลาและแรงงาน การเก็บข้อมูลกับกลุ่มตัวอย่างขนาดเล็ก ผู้ช่วยในการสัมภาษณ์อาจมีปัญหาความน่าเชื่อถือของข้อมูล ต้องมีการเผชิญหน้ากับผู้สัมภาษณ์ ไม่ให้เวลาเพียงพอมีผลต่อความถูกต้อง ความน่าเชื่อถือของข้อมูล การจดและบันทึกเสียงไม่เป็นธรรมชาติ วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลวิธีที่ 2 การสังเกต วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล การสังเกต มีข้อดีดังนี้ 1. ใช้กับกลุ่มตัวอย่างที่ไม่สามารถสื่อสารกับผู้วิจัยได้ 2. ไม่รบกวนเวลาของกลุ่มตัวอย่าง 3. เลือกสังเกตปรากฏการณ์ได้ตามต้องการ 4. ใช้ได้กับกรณีที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน 5. ไม่ต้องเตรียมวิธีการหรือเครื่องมืออื่นใด ข้อจำกัด 1. ผ่านการฝึกฝนให้เป็นคนช่างสังเกต ต้องมีทักษะในการสังเกตนะคะ เราถึงจะใช้วิธีการเก็บรวบรวมโดยการสังเกตได้ดี 2. ใช้เวลามากสังเกตได้แค่ทีละเรื่อง 3. ใช้เวลาในการรอคอย เพราะต้องใช้เวลาในการสังเกต 4. ใช้อุปกรณ์ช่วย เช่น กล้องถ่ายรูป 5. อาจแปลความหมายผิด ถ้าผู้สังเกตไม่คุ้นเคยกับวัฒนธรรมของกลุ่มตัวอย่าง หรือมีการเข้าใจผิด ตีความหมายคลาดเคลื่อนได้นะคะ วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล 3. การสอบถามหรือการสำรวจ การเก็บรวบรวมข้อมูลในส่วนของการสอบถามหรือการสำรวจ มีข้อดีคือ 1. ประหยัดแรงงาน เวลา ค่าใช้จ่าย 2. เก็บข้อมูลได้พร้อมกันทีละหลายคน 3. ผู้ตอบมีอิสระในการตอบ 4. ไม่เผชิญหน้ากันระหว่างผู้ถามและผู้ตอบ 5. ไม่จำเป็นต้องใช้ผู้มีทักษะเฉพาะทาง 6. มีหลักฐานที่มาของข้อมูลเป็นลายลักษณ์อักษร เก็บไว้ตรวจสอบได้ในภายหลัง ข้อจำกัด 1. ใช้ได้เฉพาะผู้ตอบที่อ่านออกเขียนได้คล่อง 2. ผู้ตอบอาจไม่เข้าใจภาษาในแบบสอบถาม 3. ผู้ตอบอาจเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ต้องการหรือมอบให้ผู้อื่นตอบแทน 4. เราจะไม่เห็นปฏิกิริยาของผู้ตอบไม่สามารถประเมินความจริงใจและความน่าเชื่อถือได้ 5. ได้แบบสอบถามตอบกลับคืนน้อย วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล 4. การจดบันทึก วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลในส่วนของการจดบันทึก ข้อดี 1. เราสามารถเลือกบันทึกเฉพาะสาระหรือสิ่งที่เราต้องการได้ 2. ไม่รบกวนกลุ่มตัวอย่าง ข้อจำกัด 1. ในการจดบันทึกเราอาจจะใช้เวลานาน 2. เราไม่อาจตรวจสอบข้อมูลที่กำลังจดบันทึกหรือคัดลอกได้ว่าข้อมูลนั้นถูกต้องหรือไม่ แหล่งความคลาดเคลื่อนของการเก็บรวบรวมข้อมูล ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ในส่วนของความคลาดเคลื่อนก็จะมีในส่วนของ 4 ข้อที่มีความเกี่ยวข้อง ก็คือ 1. ผู้ใช้เครื่องมือหรือผู้ที่ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ 2. การดำเนินการเก็บข้อมูล 3. กลุ่มตัวอย่างหรือผู้ที่ให้ข้อมูล 4. เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนการรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่ 4 เลือกอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการรวบรวมข้อมูลสำหรับขั้นตอนที่ 4 จะมีความสัมพันธ์กับขั้นตอนที่ 3 เพราะขั้นตอนที่ 3 จะเป็นวิธีในการรวบรวมข้อมูล หากนักเรียนเลือกวิธีการในการรวบรวมข้อมูล เป็นการบันทึก นักเรียนก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการบันทึก เช่น ดินสอกระดาษ แต่หากนักเรียนเลือกวิธีในการสังเกต เราก็อาจจะต้องใช้ในส่วนของกล้องถ่ายรูปเป็นต้น ขั้นตอนที่ 5 การรวบรวมข้อมูล การรวบรวมข้อมูลจะทำการรวบรวมข้อมูลต่างๆ ตามที่เราต้องการ จากที่เรียนมานะคะ นักเรียนคงจะพอรู้วิธีและขั้นตอนในการรวบรวมข้อมูลกันแล้ว ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของการประมวลผลข้อมูลสำหรับการประมวลผลข้อมูล ก็คือการนำข้อมูลที่รวบรวมไว้ มากระทำด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้ได้สารสนเทศที่ต้องการ ซึ่งจะแบ่งได้ 3 ประเภทดังนี้ 1. การเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบจะเป็นการนำข้อมูลที่มีอยู่ มาเปรียบเทียบเพื่อตัดสินใจ 2. การจัดกลุ่ม การจัดกลุ่มจะเป็นการพิจารณาคุณสมบัติที่เหมือนหรือแตกต่างกันของข้อมูล เพื่อจัดกลุ่มข้อมูลให้ง่ายต่อการค้นหา 3. การเรียงลำดับ การเรียงลำดับเป็นการเรียงลำดับข้อมูลจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมาก เพื่อให้เห็นลำดับความสำคัญได้ชัดเจน เมื่อข้อมูลที่เราต้องการนะคะ ผ่านกระบวนการในส่วนของการรวบรวมและการประมวลผลแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือในส่วนของการนำเสนอข้อมูลสำหรับการนำเสนอข้อมูลก็คือ การนำข้อมูลที่ผ่านการรวบรวมและประมวลผลแล้ว มาเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้รับรู้และนำไปใช้ต่อ โดยการนำข้อมูลสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบดังนี้ 1. การบอกเล่า การบอกเล่าเป็นการนำเสนอข้อมูลโดยการพูดเพื่อถ่ายทอดข้อมูลให้กับผู้ฟัง เช่น การนำเสนอหรือออกมารายงานข้อมูลหน้าชั้นเรียน 2. การทำเอกสารรายงาน เป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้ข้อความ ตาราง หรือรูปภาพ และเผยแพร่ข้อมูลในรูปแบบของกระดาษรายงาน 3. การทำป้ายประกาศ เป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้ข้อความหรือรูปภาพ เพื่อแจ้งให้ผู้อื่นทราบ หรือกำหนดให้เป็นไปตามเงื่อนไขสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมีสถานการณ์ตัวอย่างให้นักเรียนช่วยกันคิดนะคะว่าเราจะทำการประมวลผลข้อมูลและนำเสนอข้อมูลได้อย่างไรนะคะสำหรับสถานการณ์ ครูให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลของต้นไม้และดอกไม้ภายในโรงเรียน ว่ามีกี่ชนิด เพื่อทำการประมวลผลและนำเสนอข้อมูลที่ได้ให้มีความน่าสนใจ จากสถานการณ์ที่กำหนดให้ นักเรียนจะต้องทำตามขั้นตอนเพื่อให้ได้ข้อมูลดังนี้ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะไปดูในส่วนของขั้นตอนการรวบรวมข้อมูล ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ขั้นตอน มาดูขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เลือกหัวข้อที่ต้องการรวบรวมข้อมูล เราก็จะต้องตั้งหัวข้อที่มีความเกี่ยวโยง มีความเชื่อมโยงกับสถานการณ์ที่กำหนดให้ ก็จะได้ว่า ต้นไม้และดอกไม้ภายในโรงเรียน 2. เลือกแหล่งข้อมูลที่ต้องการรวบรวมข้อมูล เราก็เลือกห้องสมุดและใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูล 3. เลือกวิธีการในการรวบรวมข้อมูล เราเลือกวิธีการสังเกตและการสอบถาม 4. เลือกอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการรวบรวมข้อมูล ในการเลือกอุปกรณ์นะคะ เราต้องย้อนกลับไปดูข้อ 3 ว่าเราเลือกวิธีการอย่างไรในการรวบรวมข้อมูล เพราะอุปกรณ์จะต้องมีความเชื่อมโยงกับวิธีการที่เลือก จากขั้นตอนที่ 3 เราเลือกการสังเกตและการสอบถาม เพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่ 4 อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็จะเป็นดินสอและสมุดจดบันทึก ขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนการรวบรวมข้อมูล เราก็จะทำการรวบรวมข้อมูลของต้นไม้และดอกไม้ภายในโรงเรียนกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราทำการรวบรวมข้อมูลครบทุกขั้นตอนแล้ว จะเข้าสู่กระบวนการในส่วนของการประมวลผลข้อมูล ซึ่งเมื่อได้ข้อมูลต้นไม้และดอกไม้ภายในโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องเอามาเรียงลำดับว่าภายในโรงเรียนมีต้นไม้แต่ละชนิดมากน้อยเพียงใดนะคะสำหรับ ข้อมูลที่ได้จากการบันทึก เราก็จะได้ในส่วนของชนิดของดอกไม้และก็จำนวนนะคะ เราก็นำข้อมูลที่ได้มาจัดเรียง เราอาจจะจัดเรียงลำดับจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากก็ได้นะคะ แต่จากตัวอย่างคุณครูเรียงจากน้อยไปมากนะคะ ดูได้ในตัวอย่างในตารางค่ะ เมื่อเราได้ทำการประมวลผลข้อมูลแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของการนำเสนอข้อมูลนะคะ ก็คือเมื่อได้ข้อมูลของดอกไม้และต้นไม้ภายในโรงเรียนแล้ว เราก็จะทำการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของป้ายประกาศ เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาดูเข้าใจง่ายและมีความสวยงามนะคะ น่าอ่านน่าสนใจ ในส่วนของป้ายประกาศก็จะมีชนิดของดอกไม้นะคะ มีภาพประกอบแล้วก็มีจำนวนนะคะ แสดงในป้ายประกาศนะคะ จะทำให้ดูสวยงาม ดูเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ จากที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ สรุปได้ว่า ข้อมูลเป็นข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ สามารถรับรู้ได้โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ซึ่งเมื่อได้รับข้อมูลแล้วจะต้องนำมารวบรวม ประมวลผลและนำเสนอข้อมูลดังนี้ ในส่วนของการรวบรวมข้อมูล ก็จะเป็นการนำข้อมูลจากแหล่งข้อมูล หลายแหล่งมารวมกัน ไว้ในรูปแบบที่เหมาะสมด้วยวิธีการต่างๆ การประมวลผลข้อมูล จะเป็นการนำข้อมูลที่รวบรวมไว้มากระทำด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้ได้สารสนเทศที่ต้องการ แบ่งได้ 3 ประเภทดังนี้ การเปรียบเทียบ การจัดกลุ่ม และการเรียงลำดับ ในส่วนของการนำเสนอข้อมูล จะเป็นการนำเสนอที่ผ่านการรวบรวมข้อมูลและประมวลผลแล้วนำมาเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้รับรู้และนำไปใช้ต่อไป สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้ในส่วนของกระบวนการในการรวบรวม การประมวลผลและความหมายในส่วนของการนำเสนอข้อมูล และหวังว่านักเรียนจะได้นำไปใช้ในการเรียนนะคะ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ